ขอเชิญร่วมงานพิธีเปิดศูนย์ศิลปวัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์ระโนดและสวนบูรพาจารย์ ศูนย์เรียนรู้เรื่องระโนดศึกษาพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นมรดกของลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาภายในงานพบกับกิจกรรมมากมายทั้งการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดศึกพรหมาสการแข่งขันเดินวิ่งมินิฮาฟมาราธอนการแข่งขันปั่นจักรยานสองน่องท่องสองเมืองการแข่งขันขี่ม้าชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้แก่สวนบูรพาจารย์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ณ พิพิธภัณฑ์ระโนดและสวนบูรพาจารย์เทศบาลตำบลระโนด อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา สอบถามรายละเอียด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หก ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 หก และ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่